เลยค่ะนี่
กดติดตามเลยเด้อ
ค่ะ
ปิ๊ง
ขอบคุณค่ะ
ช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง เป็นคาถายอดฮิตของยูทูบเบอร์สายสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ หาคนสิบ่เข้าใจแม่นเว้าอีหยังอุ๋งอิ๋ง นี่คือสิ่งที่บอสโจบอกว่าถ้าท่องคาถานี้แล้ว สิเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ก็เลยต้องเว้าแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่า FC ก็เรียกร้องนำ จริงๆ ถ้าบ่เว้าออกกล้องแอดเพ็ญคิดพ้อยามใดแอดเพ็ญก็สิท่องยามนั้นพี่น้อง <laughs> เอามื้อนี้เว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง ไปงานมื้อวานนี้หนองคายเด้อพี่น้อง ผู้คนจักมาแต่ไสแหน่ไหม คนหลักหมื่นตั้งแต่หัวแลงแล้วพี่น้อง ตั้งแต่บ่ทันตะเว็นตกดินนะคะ ตรงนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็น แต่มื้อนี้อีหล่าน้อยบอกเลยว่า FC มาหาหลายคัก ติบมือบ่ต้องนับถึงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อีหล่าสิมาส่งงานว่าซั่นว่า ขอกล่าวคำว่าขอบบุญขอบคุณกับ FC สู่ผู้สู่คน รวมไปถึงติบมือที่บ่เห็นเป็นรูปธรรม สิบ่สามารถจะเว้าถึงได้หลายคัก หากท่านใดอยากจะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์แอดเพ็ญว่าเจ้าของได้ไปจับมืออีหล่าแล้ว ได้ไปเห็นใกล้ชิดแล้ว เว้าให้กันฟังเด้อพี่น้องเด้อ ได้เอาเงินติปไปให้อีหล่าหน้าเวที ว่ามานะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณ ถือว่าเป็นสิ่งที่สนับสนุนอีหล่าน้อยเฮา สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อีหล่าน้อยได้บอกไว้ว่าขอบพระคุณมาลัยจากแม่นีน่า FC จากกรุงเทพฯ พี่น้อง แสดงอยู่หนองคายก็มี <laughs> FC กรุงเทพฯ นะคะ พ่อแจ๋วเวียงคุก ก็คืออยู่ใกล้ๆ หนองคายแหละเนาะพี่น้องเนาะ พ่อฮักอุบล ทุกสารทิศ พ่อชาญวิทย์ พ่อสมจิต แล้วก็พ่อจ่านัน และรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้หล่าในมื้อนี้เด้อ ขอให้พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนสุขภาพแข็งแรง เอ็นดูอีหล่าน้อยตลอดไปเด้อจ้า เป็นตาฮักบ่พี่น้อง อีหล่าน้อยฮู้จักความ บอกเลยว่ามาส่งงานแบบนี้ซุมื้อ ว่าเจ้าของได้อีหยังจั่งใดจากผู้ใดแน่ เป็นเรื่องราวที่มาเว้าให้หมู่ฟัง มาเว้าให้พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ FC ฟังเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าเยอะแยะมากมายแต่ละมื้อนะคะ บาดนี้มาเบิ่งคอมเมนต์นี่จักหน่อย คอมเมนต์ก็บ่ได้เว้าให้กันฟังหลายดอก แต่ว่าบอกเลยว่าเรียงมานี่บอกเป็นชุด มื้อนี้ก็ยกตัวอย่างบางช่วงบางตอนนะคะ สำหรับการคอมเมนต์เข้ามานี่นับหลากหลาย เฮงๆ ปังๆ ดังๆ ให้กำลังใจสาวน้อยตลอดไปเด้อครับ แม่นหมด ธิดาน้อย พระธิดาสวย เพิ่นว่า เป็นหยังจั่งเอิ้นอีหล่าว่าพระธิดา เวลาอีหล่าขึ้นฉาก <laughs> อีหล่าเป็นพระธิดา เพิ่นได้เอิ้นพระธิดาเลยพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าสิไปว่าน้องเป็นพระธิดาเป็นนั่นเป็นนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือในบทนะคะ ชุดสวยจ้า นางฟ้าน้อย นี่คือในใจเพิ่น เพิ่นยกให้อีหล่าเป็นนางฟ้าในใจเพิ่นนะคะ นางฟ้าน้อยในดวงใจที่มีความสุขที่ได้ยินเสียง ได้ฟังแต่เสียงซื่อๆ ก็มีความสุขพี่น้อง เสียงอีหล่าสิแตกต่างจากผู้อื่นเป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยลูก นางฟ้าตัวน้อย ทุกคนชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะ พ่อๆ แม่ๆ ดังๆ ปังๆ ตลอดไปนะลูก ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC รักเมตตาหนูไปตลอดจ้า หมานๆ จ้า มา เห็นบ่คะ เก่งคักลูกสาวแต่ละคนนะคะ นี่คือคำคอมเมนต์ที่เข้ามาชื่นชมในผลงานของอีหล่าน้อย ในมื้อที่เดินทางไปที่จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ ฉะนั้นแล้วก็คือต่อไปนี้อีหล่าก็สิเดินทางลงกรุงเทพฯ มื้อนี้ก็คงจะเป็นมื้อเดินทางนะคะ ก็สิเริ่มเป็นมื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้อตึงไปนะคะ ก็คือ 20 21 22 เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่บ่สามารถไปเบิ่งหน้าเวที ไปเบิ่งความอลังการสุดๆ แบบสุดๆ บ่ได้ <laughs> พี่น้องเนาะ แอดเพชรเว้าเสียงดังไปบ่ คำว่าสุดๆ นี่บอกแล้วว่าต้องไปเบิ่งเองนะคะ ไปเบิ่งเองบ่ได้ เพิ่นมีกลุ่มปิดนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของการไลฟ์สดของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นนะคะ ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ แอดเพชรขึ้นให้ 1 วัน 99 บาท 3 วัน 260 บาท ติดต่อไปได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวจองฟ้าวกดเด้อพี่น้องเด้อ บอกเลยว่ามื้อแลง มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 20 เนาะ น้องก็สิได้ไปทำการแสดงอยู่หั้นพร้อมคณะนะคะ ต่อไปหากว่าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ยังบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์แอดเพนก็ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์ให้นำแน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเพนนี่ล่ะ ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา หากว่ามักก็กดแชร์นะคะ ถ้าแชร์ไปก็พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันนะคะ แอดเพนขึ้นให้เบิ่ง พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ ก็สิตามมาโลดดอก หาลางคนก็สิถามถึง ABJ แม่นหยัง เป็นชื่อลูกของแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อ มาแบบครอบครัว <laughs> พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อขอบคุณในหลายๆที่เขามารับชมรับฟัง ขอให้เฮงๆปังๆลำๆรวยๆสุขหูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย